ฮะคิดถึงแม่ไหม โนราโนรา ตาโทร
ปู พงษ์สิทธิ์ส่งตรงข้อความถึงลูกสาวและหลานรัก ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจมาก โดยเมรีนั้นได้เผยกับโนราว่า ตาโทรหายาย เขาบอกว่าไม่ให้เรียกหนูว่านอร่านะ ต้องเรียกโนรา โนราก็คือโนราไม่ใช่นอร่า ตาบอก แล้วตาก็บอกยายว่าต่อไปนี้ให้หนูเรียกตาว่าป๊า ตาไม่ได้อายนะลูกที่ตาเป็นตา แต่ตาเห็นว่าหนูน่ะ ต้องมีป๊าป๊า ตารักหนูมากเลยเข้าใจไหม ฉะนั้นต่อไปนี้เรียกตาว่าป๊านะป๊า ตาน่ารักมากๆเลยลูก รักป๊ากับยายให้มากๆนะ โอเคไหม โอเคเนอะ ซึ่งงานเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างเข้ามากดไลค์ให้กับความอบอุ่นของครอบครัวนี้ ทั้งยังเข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยว่า น่ารักขนาดนี้คุณตาคงหลงน่าดู นึกถึงตอนตัวเองเลย ตอนนั้นมีน้องก่อนเรียนจบ พ่อไม่คุยด้วยเลย พอหลานคลอด แล้วพาหลานไปหาคุณตา คุณตาก็ยอมคุยด้วย เข้าใจน้องเมย์มากๆ โนราคือกาวใจให้คุณแม่กับคุณตา รักไหนๆไม่ยิ่งใหญ่เท่ารักจากพ่อและแม่ โนราไม่ขาดอะไรเลยค่ะแม่ มีครบทุกอย่างแล้ว น้องเติบโตมาจากแม่ที่เข้มแข็ง ตากับยายให้ส่งพลังรักครอบครัวอบอุ่นมากๆค่ะ โนราเติบโตมาอย่างดีแน่นอนค่ะ แล้วโนราเหมือนเข้าใจสิ่งที่แม่พูดด้วยนะ เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ